รอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้เองนะผมแล้วก็อยู่ในเกมอืม Big City Tycoon หรือเปล่านะถ้าจำไม่ผิดนะเออใช่หรือวะแป๊บนึงนะ โอเคโอเคชงใช่แหละมั้ง โอเคครับจำไม่ได้ก็ช่างมันเถอะโอเคครับทนก็นี่นะครับผมแล้วก็อยู่ในแบบอ่า Big City Tycoon เองนะครับผมเป็น map อ่าแนวสร้างบ้านทำธุรกิจนะครับผมทำไปเรื่อยๆเนาะเป็นแนว tycoon เองนะครับผมก็ต่อจาก part ที่แล้วนะครับผมผมได้ทำการสร้างร้านพิซซ่าของผมเองนะครับเป็นร้านที่ใหญ่โตโอ้โหโคตรใหญ่นะครับผมก็ นะครับผมก็ใหญ่อืม ก็ทุ่มงบไปมากกว่าประมาณร้อยกว่าล้านอะคือแบบโคตรรวยนะครับผมก็สถานที่ไปที่เราจะต้องไปทำนะผมก็ต้องจะเป็นอ่าสตูดิโออ๋ออพาร์ตเมนต์อ๋อเราต้องทำสตูดิโอที่อพาร์ตเมนต์นะครับผมโอเคงั้นเราไปทำกันเลยดีกว่านะครับผมก่อนที่ทุกคนจะไปดูครับผมก็ฝากทุกคนด้วยครับผมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมช่วยจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ ซึ่งนะครับผมก็ตอนนี้นะครับคลิปผมก็ได้กลับมาลงเรื่อยๆนะครับผมผมก็จะลงทุกๆวันนะผมทุกวันที่ อ่าอาทิตย์นี้ผมก็จะลงบ้างแล้วก็ไม่ลงบ้างผัดกันไปเนาะแล้วก็อาทิตย์หน้าผมก็จะลงรัวๆผมจะผัดกันเป็นอาทิตย์เนาะ อาทิตย์ไหนที่ผมจะลงลงบ้างไม่ลงบ้างผมจะบอกแล้วกันเนาะแต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์ผมก็จะลงเหมือนเดิมนะครับผมลงทุกวันเนาะ ก็โอเคครับทุกคนไปเราไปทำกันเลยดีกว่าไป โอเคเขาให้เริ่มซื้อจากนี่ก่อนเลย buy studio apartment เราซื้อสตูดิโอพี่เป็น apartment ก่อน โอเคขึ้นลิฟต์ไป เงียบ ผมนี่คือสตูดิโอผมเนี่ย ว้าว สร้างกำแพงขึ้นมาโอ้โหต้องก่อกำแพงขึ้นมาด้วยนะ มันบังคับผมซื้อวะ บังคับผมอ๋อนี่คือที่ทำเงินโอ้โหคือผมก็ได้ทำการฟาร์มเงินไว้นานพอสมควรนะเพื่อแบบ ไม่ให้คนรอนานจนเกินไปเหมือน part แล้วๆนะครับคือ part แล้วๆคือมันต้องใช้แบบระยะเวลาในการฟาร์มเงินก็นานเอาเรื่องนะผมตอนนี้ผมก็มีเงินประมาณสองแสน กว่าๆก็คือแบบ สบายๆแล้วทนนี่คือแบบเดินเก็บๆชิวๆซื้อครับซื้อซื้อหมดเลย มีเฟอร์นิเจอร์ครับเตียงเตียงนอนซื้อซื้อโอ้บ้านหลังใหม่ของผมเหมือนกันเนี่ย นี่ครับซื้อซื้อครับซื้อ ซื้อหมดครับรวยรวยสุดๆ รวยซื้อครบแล้วอ่ะ ซื้อครบแล้ว เดี๋ยวคือนี่คือสตูดิโออพาร์ตเมนต์ของผมนะผมก็คือสตูดิโอของผมเองครับสตูดิโอผมเป็นอย่างงี้เหรอวะ โอ้ไม่ไม่ที่ผมฝันไว้ต้องมีโต๊ะคอมแบบในอย่างเช่นแบบตรงนี้เป็นห้องกินห้องกินข้าวมาเออตรงนี้เป็นทีวีอ่ะตรงนี้ผมจะทำเป็นห้องห้องอัดเกมเลยผมจะต้องแบบมีอัดเกมในนี้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่ดิอัดเกมในห้องนี้เลยนี่อัดเกมอัดเกมสบายสบายห้องมันดูน้อยไปนะสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันแบบ ไม่เหมือนที่ผมฝันไว้นิดนึงมันก็เล็กไปแหละมันก็คุ้มแหละไม่กี่บาทเนาะโอเคงั้นไปที่ต่อไปกันดีกว่า เกมไวครับวันนี้เกมไวมาก โอเคสร้างบ้าน โอเค สร้างพื้น สร้างกำแพง สร้างกำแพงอีกแล้ว โอ้ทำไม ทำไมของเริ่มแพงขึ้นเรื่อยๆ กำแพงทำด้วยอะไรเดี๋ยวเริ่มทองเหรอ โอเคสร้างทีวี สร้างเก้าอี้ สร้างอะไร คือมีเก้าอี้ มีเก้าอี้ มีทีวี แต่คือไฟไม่รู้มาทางไหนก็ไม่รู้ ผมต่อไฟจากไหนก็ไม่รู้ <laughs> ความสมเหตุสมผลแบบตีบวกร้อยล้านกว่า damage โอ้ไม่นะ โอเค บ้านหลังนี้ผมว่าน่าจะใหญ่น่าดูเลยเนี่ย นี่มีคนมาเล่นด้วยมันน่าจะหนุกแหละแบบแข่งกับเพื่อนสร้างบ้านอะไรเงี้ยเนาะ โอเคงั้นผมขอสร้างของที่ทำเงินก่อนแล้วกันเนาะ Money Dropper อ๋อ ก็เหมือนที่อพาร์ตเมนต์เลยสินะ อู้อู้ game pass game pass อู้เย็นเย็นพี่ชาย มันมีตังซื้อไม่เป็นตังซื้อจนจน ผมสร้างห้องนั่งเล่นให้ครบก่อนแล้วกันเนาะ นี่เตาผิง เพื่ออะไรวะ มีเก้าอี้สองที่ โอเค สร้างกันสอง สร้างกำแพง สร้าง สร้างห้องน้ำ สร้างอีกแล้ว ใช้เงินแก้ปัญหา ก็คือเกมเน้นแนว เอ เอฟ เค สร้างบ้านรัวๆแหละดูทรง จึ๊บ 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 อืม ด้านหลัง โอ้ เราเราล้อมรั้วเหรอ บ้านเรายังไม่มีหลังคาเลยล้อมรั้วแล้ว อืม เฮ้ย บ้านสวยนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป สร้าง สร้างอ่างน้ำ โอ้ สองหมื่น ซื้อเลย โอ้แอปเปิลหล่น ไม่ ในกฎของไอน์สไตน์อะไรเงี้ยแบบแอปเปิลหล่นปุ๊บมันจะทำให้เรามีเงินเว้ย คือเห็นไหม คือเราต้องเอาทฤษฎีของแรงโน้มถ่วงเว้ย ทำให้แบบเงินเกิด เงินเกิดการ generate เกิดขึ้นเว้ย เห็นไหม คือแบบมันหล่นปุ๊บมันจะลงตรงตะกร้าแบบดีแบบ โฟร์ เค ดูเห็นไหม มันจะหล่นลงเลยเห็นไหม นี่คือตรรกะในการทำเงินของเกมนี้นะครับผม ซึ่ง โอเคครับผมแถครับ เอาง่ายเลย โอเค ช่างมันเถอะ โอเคครับ เราก็สร้างตรงนี้ต่อแล้วกัน โอเค ด้านหลังถือว่าเคลียร์เนาะ แล้วเงินหมดตัวละ อืม ซื้อประตูก่อน ประตูจำเป็นมากๆ นี่ประตู ปิดบ้านทำไมอ่ะ เปิดใครเข้าอ่ะ บ้านใหญ่เนี่ย ไม่ได้เล็กๆนะ นะ ผมรู้สึกที่เสียงเกมแบบเร้าใจสุดๆ ปิดเสียงเกมไม่ได้อีก ช่างมันครับ ปิดแม่งเลย อืม กันไว้ก่อน โอเคครับ มีไฟ โอ้โห ใหญ่โตมาก ตรงนี้หมื่นห้า หมื่นห้าเลยเหรอ เงินสองแสนที่ผมฟาร์มไปเมื่อกี้มันหายไปไหนหมดแล้ววะเนี่ย คงต้องใช้เวลา เอ เอฟ เค อีกสักครู่ทุกคนเพื่อจะได้เงินนะ ว่าโอ้ใช้เงินเยอะมากแล้วเนี่ยบ้านหลังเนี้ยทำเป็นเล่นไป ต้องมา เอ เอฟ เค สักระยะหนึ่งเลยเนี่ย โอเคครับ เอ เอฟ เค อีกสักรอบนึงจะเป็นอะไรไปวะ เอางั้นโอเคทุกคนตัดไฮไลลิงคืออะไรวะ อ่านผิดขออภัยครับอ๋อ โอเคครับอืมระเบียง เราซื้อกำแพงอีกหมื่นนึงคอมพิวเตอร์ดีเฮ้ยเฮ้ยอันนี้อันนี้น่าสนใจอันนี้น่าสนใจอู้หูหูหูหกพันเองรอรอรอสักนิดนึงแล้วกัน ก็คืออันนี้เป็นห้องนอนเจ้าหญิงเสร็จแล้วมีคอมพิวเตอร์ตรงนี้มีห้องอีกกันห้องน้ำตรงนี้เป็นห้องน้ำเดี๋ยวส่ง ว้าวเกมนี่ gaming gaming พี ซี gaming พี ซี เหรอโอ้น่าสนใจว่ะพันห้าอีก โอ้ซื้อไฟเจ็ดพัน ไม่แพงนะของในบ้านนี้ไม่ไม่โคตรแพงอ่ะอืม เราต้องสร้างที่นี่เสร็จได้ครับ part นี้ต้องสร้างที่นี่ให้เสร็จครับ ไม่งั้นผมจะนอนหลับไม่ฝันดี โอ้โห video channel อ๋อคืออ๋อเราต้องเริ่มทำวิดีโอลงคลิปลงคลิปแล้วต้องเริ่มทำคลิปลงแล้วโอ้โห คอมแม่งโคตรแรงอะแม่งแรงกว่าบ้านผมอีก โอ้ start video channel เราต้องเริ่มทำ channel แล้ว งั้นเดี๋ยวจะไม่มีคนติดตามเรา ใช่ครับผมจะ ผมจะเลิกเป็นยูทูบเบอร์ในชีวิตจริงผมจะเป็นยูทูบเบอร์ในเกมแล้วครับตอนนี้ผมจะต้อง start start วิดีโอด้วยเงินสองแสนเจ็ดเอ้ยสองล้านไม่สองล้านโทษ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะผมในการที่จะเป็นยูทูบเบอร์ขั้นเทพนะผมแค่คุณมีเงินสองพันเจ็ดร้อยคุณก็สามารถเป็นยูทูบเบอร์ได้แล้วครับทุกคนเป็นไง โคตรเจ๋งนะครับผมไม่เป็นอะไรที่โคตรเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วมากเลย ผมการที่คุณจะเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังและมีเสียงนะครับผมคุณจะต้องมีเงินสองเอ่อสองหมื่นเจ็ดนะครับผมในการ ทำคลิปคลิปหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นมูลค่าที่ใช้เยอะมากนะครับผมไม่ใช่น้อยๆนะผมในการทำคลิปคลิปหนึ่งนะครับเนี่ย ซึ่งต่างชีวิตจริงนะครับผมที่คุณกดอัดคลิปแล้วก็ลงลงครับผมแล้วคุณต้องมีความพยายามนะผมในการทำ แล้วก็ entertain คนดูนะครับผมเพื่อจะให้มันดังขึ้นมานั่นเองนะครับอืม ก็นะครับผมนั่นคือทักษะในการทำนะครับซึ่งชีวิตจริงซึ่งในเกมนะครับผมเต็มเงินสองหมื่นเจ็ดครับทำ channel ได้แล้วครับเป็นไงโคตรน่าอิจฉา แม่ง <laughs> แม่งเอ้ยกูทำมาต้องนานยังไม่ดังขนาดนี้เลย โอเคโอเคครับทนเดี๋ยวเราจะอัพตรงนี้ต่อนะครับผม อืมลองกันโอเคโอเค Start Channel โอ้โหเรามีโล่ YouTube แล้ว โคตรเก่งอ่ะ โอ้ปัจจุบันยังไม่มีโล่ YouTube เลยผมโอ้โหน้ำตาจะไหลว่ะ ดูดิผมผมแค่สตาร์ทเงินสองหมื่นเจ็ดก็มีโล่ YouTube ใช้แล้วครับทุกคนโอ้โห โอ้โหน้ำตาจะไหลอะไรอะ Start Live Streaming โอ้โหจะเริ่มจะเริ่ม live stream เกมต้องใช้เงินสี่หมื่นสองในการเริ่ม live stream live stream เกมนี้เหรอเนี่ยอืม สี่หมื่นสองเลยเหรอโอเคงั้นรอแป๊บโอเคทุกคนเงินครบแล้วตอนนี้เงินถึงแล้วโอเคเราจะเริ่ม live streaming กันดีกว่านะโอ้โหมีโล่สีม่วง โคตรเต่าเลย แม่งมีโล่แบบสองอันแล้วอะคือ น่าอิจฉาคุณแค่มีเงินประมาณสองหมื่นเจ็ดในการทำคลิปแล้วก็สี่หมื่นสองนอนๆครับผมในการ stream ครับผมคุณก็จะมีโล่ YouTube สองโล่นะครับผมซึ่ง ผมยังทำไม่ได้เลย แม่งโคตร sad นะครับ คือการที่จะเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับผมแล้วก็มีเงินแล้วก็ ดังได้แล้วครับผมนั่นคือยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับผม โอ้ยร้องไห้โอเค สร้างกำแพงต่อดีกว่า ห้องน้ำโอ้โหเนี่ย ความฝันเลยข้างหลังเตียงนอนเลี้ยวขวาปุ๊บห้องน้ำตรงนี้ตู้เย็นนิดนึงนะโอ้โหใช่เลย ห้องห้องนอนในฝันครับ ตรงนี้แบบจะไปปรับเป็นโทนสีฟ้าบวกดำอะไรเงี้ยเป็นห้องเล่นเกม ตรงนี้ห้องน้ำตรงนี้มีตู้เย็นนิดนึง แล้วก็มีเตาไมโครเวฟอะไรตรงข้างนี้ ตรงนี้ก็เป็นห้องนอนผม แค่เนี้ยมันสบายแล้ว อืมนี่คือห้องนอนของเกมเมอร์หลายคนนะผมอยากได้นะ ผมก็อยากได้เหมือนกันที่เหลือก็ผมก็เป็นห้องด้านล่างครับไว้เดินเล่นอะไรอย่างงี้อืม เพราะผมอยากทำตรงนี้เป็นห้องเก็บเสียงด้วยตรงนี้ด้านหลังผมจะอุดเป็นห้องเก็บเสียงอะไรเงี้ยให้มันดูเท่ๆหน่อยอืม ถ้ามันไม่ใช่เดี๋ยวมันเก็บเสียงในเวลาตะโกนแบบกรี๊ดลั่นบ้านแบบอ้าอะไรเงี้ยมันจะแบบไม่เด้งออกไปข้างนอกเนาะมานั่นน่ะนะ โอเค โอเคเสร็จแล้วโอ้โหเหลือไฟแปดพัน โอเคเราตั้งตาเรานะครับผมบ้านผมจะเสร็จละ อีกนิดเดียว ด้านหน้ายังไม่ได้สร้างเหรอนั่นกูว่าแล้ว ด้านหน้ายังไม่ได้สร้างเลย ตอนนี้เงินเงินก็ไหลมาเทมานะครับจากการ live stream แล้วก็มีโล่ YouTube สองอันนะผมแบบสองอันเลยคือโล่โล่อะไรโล่กี่ล้านเนี่ยเอ้ยโล่กี่หมื่นก็ไม่รู้ โล่หมื่น sub ครับโล่หนึ่งแสน sub ผมโอ้โหโคตรเท่อะครับ ท่านผู้ชมผมใช้เตรียมเงินผมก็มีโล่แล้วครับอืม โอเค แต่ชีวิตจริงเหรอ <laughs> ยังไม่ถึงพัน sub เลยแม่งเอ้ย โอเคครับทุกคนไปสร้างต่อ โอ้ได้หลังคาหลังคาสวยๆงามๆตัวนี้หมื่นสอง มันได้เก็บบ้านครบรายละเอียดแล้วมั้ง รอสักแป๊บนึงละกันเนาะโอเคบ้านจากรวมๆแล้วก็เป็นบ้านที่หลังใหญ่ เฮ้ย ตรงนั้นไม่ได้ซื้ออีกเหรอ มันรวมเป็นบ้านที่หลังใหญ่มากเลยนะเนี่ยไม่ใช่เล็กๆนะ เพื่ออะไรวะ อ๋อเพื่อความสวยงามอ๋อ ก็คนจะดูจากรวมๆผมก็เป็นบ้านที่มีหลังใหญ่มากนะผมสวยงามมากนะผมซึ่งถึงได้ว่าจะไม่ถูกสไตล์ผมก็นิดนึงก็เถอะนะ ซึ่งผมก็ยังจะบอกนะครับผมว่าความสมเหตุสมผลของเกมนี้มันไม่มีนะผมก็คือเตาผิงอยู่ตรงนี้ไหมครับผมแล้วตรงนี้เป็นห้องเล่นเกมผมเว้ย แล้วคือเตาผิงมือขึ้นมาได้ยังไง นี่ทุกคนดูตรงนี้นะเตาผิงมันลงมาตรงนี้ใช่ปะ มันจะต้องมาโผล่ตรงนี้เว้ยตรงนี้ไม่มีเสาเตาผิงและอีกอย่างนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่เตาผิงมันเป็นทีวีเตาผิงอยู่นี่ นั่นแหละครับคือความสมเหตุสมผลของเกมนี้นะผมก็คือไม่มีครับอืม อืม จะว่าไปจุดชื่อก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ครับผมห้องน้ำก็ไม่มีอะไรมากผมก็จะมี ครับส้วมสองแบบคือส้วมที่ไม่มีฝารองนั่งครับผมแล้วก็เป็นส้วมธรรมดาครับผม อืมนั่นแหละครับ ครับช่างมันเถอะอืมอย่าไปสนใจมันเลย แล้วก็นี่ครับคือสิ่งที่ผมภูมิใจนำเสนอครับผมก็คือห้องในเกมของผมนะครับผมที่เตรียมเงินไปสี่หมื่นสองกับเจ็ดเอ้ยกับสองหมื่นกว่าๆครับผมเพื่อทำให้เรามีโล่ซับสองโล่นี้นะครับผมโอ้โหเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจมากผมตบมือครับตบมือ โอ้โหเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจมากเลยนะครับ ซึ่งผมชีวิตจริงยังไม่สามารถทำแบบนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยโคตรอิจฉา นะครับผม ซึ่งแม่งแบบเศร้ามากครับ อืม ผมซึ่งผมจะทำให้ได้ภายในอนาคตเหมือนกันนะครับ แต่ก็คงไม่เร็วๆนี้เลยนะ แล้วผมก็จะมีโล่ให้เราใช้นะครับผมประมาณนี้เนาะ นี่ครับเราก็จะมานั่ง cast เกมนะครับผมว่าแบบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมเองนะครับนนนี่นาจานะครับผมก็วันนี้นะครับผมเราก็จะมา cast เกมเอ่อ Roblox นะครับผมนะครับผมในเกมของวอลเลย์บอล สี่จุดแปด นะครับผม ก็ประมาณนั้นนะครับผมเราก็จะมา cast เกมกันนะครับทุกคนวิธีการเล่นนะครับอะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็โอเคครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากครับผมก็นอกจากการสร้างบ้านต่อจาก part ที่ผมก็คือการเป็นเศรษฐีที่มีสตูดิโอใหญ่โตโอ้โหอลังการนะผมจากเดิมนะผมจนแบบมีโล่ซับสองโล่นี้เลยอะครับ <laughs> โคตรเก่งครับ แต่ว่าชีวิตจริงก็ยังทำไม่ได้นะครับ <laughs> นะครับผมก็ไม่ใส่ใจมากนะครับผมก็เอาเป็นว่านะครับผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ก็เอาเป็นว่าเอาไว้เจอกันใหม่ live live stream อะไรวะติดติดขอโทษที ก็เป็นว่าเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันครับทุกคนก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยเยอะๆด้วยนะครับเพื่อจะมีคลิปต่อไปนะครับผมก็โอเคครับทุกคนเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันครับทุกคน bye bye ทุกคนเจอกันครับ bye bye บุย